ผมร่วงผมมันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวฟังคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง มีประสบการณ์เหมือนกันเลย สระผมทุกวันมันทุกวันแล้วก็ร่วงเยอะมาก แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องหัวมันก่อน พิมพ์นะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์เยอะมากทุกคนต้องบอกว่าเยอะโคตรๆนะคะ แต่พิมพ์มาเจอตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูตัวนี้นะคะ เป็นของ Skin Syrup นะคะ เข้าเรื่องเลยคือจะไม่ยืดเยื้อนะ ใครอยากหายใครอยากดีขึ้นนะคะ พิมพ์แนะนำของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้นะคะ Skin Syrup นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อทุกคนแคปนะนะคะอ่ะพิมพ์ใช้อยู่ พิมพ์ใช้อยู่แปดวันนะคะแปดวันนะคะสามวันเว้นวัน หัวพิมพ์หายมันเลยทุกคน มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือมันเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วมันดีขึ้นมากๆนะคะ ส่วนผมร่วงเดี๋ยวพิมพ์มาอัปเดตให้อีกทีนึงแต่พิมพ์ก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมจริงๆ ฟังพิมพ์อีกนิดนึง แล้วก็เวลาสระผมนะคะ ทุกคนเห็นคลิปใช่ไหม อย่าเอาตรงเนี้ยขึ้นไปแบบสระๆอย่างเงี้ยนะคะ ปลายผมอ่ะให้ทุกคนสระลงมาสระสระสระลงมาอย่างเงี้ยสามสี่รอบอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็น้ำราดให้สะอาดสามรอบก็ได้ ปลายผมไม่ต้องเอาขึ้นไปนะคะ อันนี้คือวิธีการสระลองไปหาดูนะ ว่ามันใช้ได้ใช้แบบนี้ดีจริงๆนะคะ ไม่ทำให้ผมเสียด้วย แบรนด์นี้เขาได้ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ด้วยนะ ทุกคนลองไป search ดูนะคะ ซึ่งการันตีว่าผลิตภัณฑ์ของเขาว่าปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ นี่อ่ะให้แคปดูอีกรอบนะคะ ไปค่ะ พิมพ์แนะนำทุกคนเชื่อพิมพ์ เชื่อแล้วทุกคนจะดีแบบสบายหัว ผมเราสบายหัว จะไว้ผมยาวผมสั้นก็คือแบบ ผมมันสะอาดอะมันจะดูสวย